ในรูปก็ประมาณนี้แหละป้าว่า แล้วก็เปียพอพับครึ่งแล้วก็ความยาวก็ประมาณนี้แหละ ประมาณสิบนิ้วนี่แหละ ป้าเอาประมาณนี้แหละ ป้าต้องถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีออเดอร์มาอีกไง ก็ต้องมาย้อนดูวิดีโอตัวเองนี่แหละ เพราะว่าสมองไม่สามารถจำได้บางทีแกะ แกะตอนแกะมันจะจำได้เฉพาะตอนแกะนั่นแหละ พอแกะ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 ลายเสร็จถัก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  พอถักไปเสร็จก็ลืมแล้วอ่ะ แต่ถ้าถ่ายไว้อย่างนี้เออพอมีออเดอร์มาใหม่เราก็มาเปิดดู ดูออเดอร์ดูลายของตัวเองนั่นแหละที่แกะไว้ จะได้ไม่ต้องมาเดาใหม่ แกะทีนึงก็คือเดาทีนึงอ่ะ มันต้องประมาณเอาเอง นี่คือป้าลื้อไปรอบนึงแล้วนะ ตอนแรกทำคือทำถักฝั่งนี้ ถักลายยาว ถักลายยาวไม่ประสบความสำเร็จ เพราะตอนลดมันต้องลดตรงนี้ไง ก็เลยลื้อออกรอบหนึ่ง เวลาแกะลายที่มันไม่มีแพทเทิร์นมาน่ะ มีแต่รูปภาพมาให้เราดูอ่ะ มันก็จะได้ลื้อแบบนี้แหละ ลอง ลอง ลองไปลองถักไปมันใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ถัก ใช้ไม่ได้ลื้อออกทำใหม่อะไรประมาณนี้แหละ ตรงเปียนี้ก็จะเหมือนเปียที่เราทำหมวกนั่นแหละ หมวกเด็กนะ นี่นะคะ สามหลักที่เราเพิ่มไว้เมื่อกี้นี้ เราก็เอาไหมตัดมาแล้วก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็มาสอยใส่ตรงเนี้ยเสร็จเรียบร้อยตรงปลายก็มัดปมไว้นะคะ แล้วก็ทำลูกปอมๆมาติด วิธีทำลูกปอมๆนะคะ ก็สามนิ้ว ถ้าต้องการลูกใหญ่ก็สี่นิ้วแบบนี้นะคะ กันลูกกลมๆไหมเยอะๆ มันก็จะเปลืองไหมหน่อยนะคะ ก็ม้วนไป ลืมนับ ก็เอาประมาณเอา ของป้าประมาณสามสิบ สามสิบม้วน เอ้ย สามสิบรอบนี่แหละ เนี่ย ประมาณนี้แหละเสร็จแล้วตัดไหมมาค่ะ ยุ่งยากนะ เอ่ คนไปทำหมวกเด็กก็เลยไม่ชอบทำ ไม่ชอบติดตรงนั้นติดตรงนี้ไง เวลามันจะมีคนที่แบบว่าเอา ถักตามแบบของป้าแต่เอาตาเอาอะไรออกหมดเลยอะไม่ติดตาไม่ติดจมูกไม่ติดไม่ทำปอมปอมไม่ทำเปียอะไรประมาณนี้ถักเป็นแต่หมวกใบโล้นๆเฉยๆอย่างเงี้ย เราต้องคิดดูนะคะเวลาเราเป็นคนซื้อน่ะเราอยากได้แบบไหนให้เราทำแบบนั้นแหละคนซื้อน่ะเขาจะอยากได้ตรงนั้นอยากได้ตรงนี้เพิ่มเวลาเขามาสั่งเนี่ยอยากได้ตรงนั้นเพิ่มอีกนิดได้ไหมเพิ่มอีกนิดได้ไหมอย่างนั้นแหละนั่นนั่นคือคนซื้อแต่ถ้าเราเป็นคนถักเราคิดว่าเราเป็นคนขายเป็นคนถักเนี่ยเราจะขี้เกียจถักไงเอาแค่นี้ก็พอแล้วเติมตรงนี้โอ๊ยเติมตรงนี้ต้องอีกต้องเหนื่อยอีกต้องอะไรอีกต้องทำตรงต้องมาทำตาทำหูทำจมูกยุ่งยากต้องมาติดโน่นติดตรงนี้อีก เหนื่อยเสียเวลาอะไรประมาณนี้คนถักจะคิดแบบนี้ไง คือคนขายจะคิดว่าขี้เกียจแต่คนซื้อน่ะเขาอยากได้แบบไหนเราต้องคิดว่าเราเป็นคนซื้อนั่นแหละ เราถึงจะทำของได้มีคุณภาพขายได้นะคะ ถ้าไปตัดออกหมด ตรงนี้ไม่ถักหรอกยากตรงนี้ไม่ถักหรอกตรงนี้ไม่ถักหรอก สินค้าเรามันก็เลยไม่น่าสนใจไม่สวยไม่น่ารักไงเก็บปลายไหมพวกอย่างเงี้ยนะคะพวกที่จบงานไว้เนี่ย เก็บโดยใช้เข็มก้นทองแบบเนี้ย มันจะปลอดภัยแล้วก็ ไม่หลุดนะคะ เก็บได้เนียนมันจะเนียนกว่าเราเอาเข็ม เข็มเอ่อถักอะมาค่อยๆค่อยๆสอยค่อยๆเกี่ยวเกี่ยวเข้าไป แอบในเนี้ยใช้เข็มสอยมันจะแอบเนียนเลยนี่นะคะมันก็จะได้แบบนี้เลย เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนหูกันนะคะ ส่วนหูก็จะคล้ายๆส่วนนี้นะคะ ก็คือทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเอาสีแดงมารอบนะคะ ตามแบบเขาเนาะ ก็คือขึ้นต้นโซ่สิบสองนั่นแหละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือขนาดอะป้าต้องกะเอาเองหมดเลย เพราะว่ามันมาแค่รูปภาพไง เสร็จแล้วเราก็ถักกลับไป ป้าเพิ่มไหมไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นสามเส้น กลัวหูมันอ่อนเกินไปไง หูเป็นแผ่นเดียวอะได้เป็นแบบนี้เนาะ ไม่ได้เป็นแบบนี้ ถ้าแบบนี้คือเราขึ้นด้านบนมันจะมีสองฝั่ง บีบลงมามันจะเป็นหนาๆไง แต่อันเนี้ยจะเป็นแผ่นเดียว แผ่นเดียวแล้วก็แผ่นเดียวแล้วก็ เอ่อ แหลมขึ้นไปเลย เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเลยนะคะ ก็เลยเติมไหมเข้าไปเส้นหนึ่ง ให้มันหนาขึ้นนิดนึง ถัก X กลับไปจนสุดแถว เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็พลิก พลิกเสร็จเราก็ทำเหมือนตรงสามเหลี่ยมนั่นแหละ ข้ามหลักมุม แล้วก็ลงหลักถัดไป ก็ทำเหมือนกันเลย เหมือนกับตรงเหลี่ยมๆ ตรง มุมของที่คาดผมนั่นแหละ พอถักกลับมานะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหลักสุดท้าย ถักปุ๊บเราก็โซ่หนึ่งพลิก พลิกเสร็จเราก็ลงเนี่ย เว้นหลักมุมลงหลักถัดไป แล้วก็ถักกลับไป นี่มาถึงหลักนี้ หลักนี้ก็จะเป็นหลักสุดท้ายนะคะ ลงไปปุ๊บก็โซ่หนึ่งพลิก พลิกเสร็จก็เว้นหลักมุมลงหลักถัดไป เริ่มเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ เผื่อเมื่อกี้ตกล่องนะคะ ชอบตกล่องนี่นะคะ เพราะเราข้ามหลักมุมไง หลักสุดท้ายมันก็เลยจะมาอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วเราก็โซ่หนึ่งแล้วก็พลิก พลิกเสร็จเราก็ข้ามหลักมุมลงหลักนี้ แล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือโซ่หนึ่งแล้วนะ ก็ลงข้ามหลักมุม ลงหลักถัดไปนี่ สองหลักแค่นี้ก็จบแล้วนะคะ ป้าไปเอารูปภาพมาดูนะคะ แต่ว่าจะเห็นหน้าน้องไม่ได้นะ น้องเขาเป็นดารานะ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะประมาณนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย หมวกที่เขาใส่ก็จะประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย มี มีสามเหลี่ยม มีเขา มีหูอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็หมวกก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แหละ ก็เดาเอา เดี๋ยวป้าก็จะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงปลาย ปลายหูเนี่ย เหมือนจะสองหลักเนาะ นี่แหละ ป้าก็ประมาณสองหลักนี่แหละป้าว่า ถักรอบสามมุม เหลือไว้แต่มุมฐาน ถักรอบสามมุม ขึ้นไหม ขึ้น เกี่ยวไหมขึ้นมาเลย แล้วก็ถักไป ตรงมุมลงเพิ่มอีกครั้งหนึ่งดีกว่า นี่แหละเวลาถ้าแกะงานก็จะมโนเอาไปเองแบบนี้แหละว่ามันต้องยังไง มันจะห่างกันเกินไปไง ก็ลงมุมไปสองหลักแล้วก็ค่อยลง ถัดไป ทีละหลักทีละหลักแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลย มันจะมีหลักมันจะมีแถวของมันอยู่นะคะเวลาทำรอบแบบเนี้ย แถวมันจะสั้นๆ แถว F นั่นแหละ เราก็ค่อยๆขยับไปทีละหลักทีละหลักแบบนี้ค่ะเก็บไปเรื่อยๆช่วงเก็บปลายไหมมันก็จะวุ่นวายหน่อยเดี๋ยวพอหมดปลายไหมมันก็จะเห็น แถวชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเอากรรไกรเล็มออกอีกทีนะพวกที่เนี่ยเลยเลยออกมา ตรงเลี้ยวทุกทุกชิ้นงานเลยนะคะตรงเลี้ยวจะต้องถักสองครั้งนะให้มันเลี้ยวมา ให้ไหมมันโค้งมาด้วยเพราะว่า ถ้าเราไม่โค้งตัวตัวเขาจะงอแบบนี้ถ้าเราไม่เพิ่มหลัก ตัวหูจะงอเข้าแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็มาเพิ่มตรงนี้อีกหลักหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้เพิ่มตรงนี้สอง หนึ่ง สองแบบนี้นะคะตรงโค้งค่ะมุมตรงโค้งเลี้ยวนั่นแหละ ให้ไหมมันเลี้ยวมาด้วย มองก็ไม่ค่อยเห็นนะจิ้มผิดจิ้มถูก <laughs> อ๋อมันต้องมองในกล้องเนาะป้าไปมองป้ามองชิ้นงานจริงต้องลอดกล้องลงไปมอง <laughs> มันชินแบบนั้นอ่ะมันต้องเห็นของจริงมันแบบ ดูในกล้องมันไม่ถนัด เอออ่ะต้องหัดดูในกล้องแล้วล่ะเพราะว่ามองของจริงอ่ะเวลาถักจะมองของจริงก็เลยตกกล้องบ่อยไง ต้องหัดมองในกล้องเนาะจะได้ไม่ตกกล้องเออ <laughs> ทำมาเป็นตั้งกี่ร้อยคลิปแล้วมองแต่ของจริงไม่น่าล่ะตกกล้องอยู่เรื่อยพอมาถึงหลักสุดท้ายก็ลงสองครั้งแบบนี้นะคะ